พี่ส้มน้องแคนตาลูปหิวนมแล้วครับ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆสวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะ
อ่ะน้องชื่อว่าอะไรนะลูก
แคนตาลูป
ใช่เหรอ น้องชื่อแคนตาลูปเหรอคะ โอเคน้องแคนตาลูปนะ น้องแคนตาลูปใส่เสื้อผ้าแล้วนะคะ
เดี๋ยวตอนกลับบ้านก็ใส่ชุดอีก
อันนี้เป็น ใช่ แล้วถูกใจก็มีสมาชิกใหม่ นี่
บาร์บี้
บาร์บี้
ชื่อ
น้อย ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
นี้ชื่อหมาม่วง
อ่ะมะม่วง
โอเคมะม่วง
อันนี้ชื่อแคนตาลูปอันนี้ชื่
มา ชื่ออีกอะ
อพี่ส้ม
พี่ส้ม โอเค พี่ส้มค่ะ พี่ส้ม
อะไรจ๊ะ
พี่ส้มค่ะ น้องอยากฟังเพลงครับ
โอเคจ้า
ใช่ค่ะ พี่ส้ม น้องมะม่วงก็อยากฟังเพลงค่ะ
ตีตีตี ตี ตี
เนี่ย พี่ส้มอ่ะ มีกีตาร์มา พี่ส้มดีดกีตาร์เป็นใช่ไหมคะ
จ้า
พี่ส้มช่วยดีดกีตาร์ร้องเพลงให้น้องมะม่วงกับน้องแคนตาลูปฟังหน่อยได้ไหมคะใช่ใช่ใช่น้องแคนตาลูปก็อยากฟังพี่ส้มร้องเพลง
ได้จ้า ลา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 
โอ้
ฉันรักเธอฉันรักใคร ฉันรักเธอว่าฉันจะไม่คอมใจอันนั้น อีกต่อไป อีกต่อไป ฉันก็จะไม่รักเธอ
สรุปว่ารักหรือไม่รักเนี่ย
เย้ เพลงเพราะจังเลยค่ะพี่ส้ม เพลงเพราะจังเลยพี่ส้ม ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณ
เพลงเพราะมากเลยค่ะพี่ส้ม น้องมะม่วงชอบมากเลยค่ะ ชอบเพลงของพี่ส้มมากเลยค่ะ น้องแคนตาลูปก็ชอบเพลงของพี่ส้มมากเลยครับ ต่อไปขอเพลงสนุกสนุกได้ไหมครับ น้องอยากจะเต้น
เออ ได้จ้า ลาลาลา ลาลาลาฉันรักเธอฉันรักเธอว่าฉันจะรักเธอ แต่ไม่มีคำใจไว้ดีๆกว่าเธอเธอไม่รักฉันฉันรักเธอกว่าเธอจะรักฉันไว้ดีๆต่อมา
สนุกมากเลยครับ สนุกมากเลย แต่ตอนนี้น้องแคนตาลูปอะง่วงนอนมากเลย ใช่ค่ะ น้องมะม่วงก็ง่วงนอนมากเลยค่ะพี่ส้ม
ยังไม่ได้กินนมเลยจ้ากินนมก่อนนะน้องแคนตาลูป
ได้ครับ เอานมมาให้น้องแคนตาลูปกินหน่อยครับ
จ้าเดี๋ยวพี่รูดซีฟก่อนนะ เอิดเอิดเอิด
เว เว เวหิวนมแล้ว เว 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 พี่ส้ม น้องแคนตาลูปหิวนมแล้วครับ
จ้า
พี่ส้มครับน้องอยากนอนอยากกินนมนอนได้ไหมครับ
ได้จ้า
พาด้วย
เดี๋ยวพี่นอนก่อนนะจ๊ะ นอน
น้องมะม่วงก็ง่วงนอนเหมือนกันค่ะพี่ส้ม
จ้า นมไม่กินเหรอจ๊ะใครออก
เว กินครับ
โอ้ยนมหลุดอีกแล้ว
พี่ส้มคะส้มน้องมะม่วงมีเพลงมาร้องให้พี่ส้มฟังกับน้องแคนตาลูปฟังด้วยค่ะอยากฟังไหมคะ
อยากสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่ดีดกีตาร์แล้วน้องก็ร้องนะจ๊ะ
โอเคได้ค่ะ
ร้องจ้ะ
ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ เขาบอกบนนั้น มีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ เอาไว้ในครัว จงอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายไม้จันทร์ พี่ส้มคะ
จ้า
เราเป็นพี่น้องกัน เราต้องรักกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
พี่ส้มก็ดูแลน้อง
จ้า
น้องก็รักพี่ค่ะ
จ้า
เรารักกัน เราเป็นพี่น้องกัน เว หนูก็รักพี่ส้มกับพี่มะม่วงค่ะ พี่ส้มคะหนูง่วงแล้วค่ะหนูมีความสุขมากเลยวันนี้ได้ฟังเพลงของพี่ส้ม
เดี๋ยวนอนหลับนะจ๊ะพี่จะเอาของปีใหม่มาให้
ขอบคุณค่ะ
นอนหลับจ้ะ
ขยับมาทางนี้อ่ะ
นี่
หลับ หลับด้วยหลับ แม่จะร้องเพลงให้ฟังนะ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยก